เฮ้ย โอ้ยมาแค่นี้ อะไรนี่ โอ้ยมา โอ้ โห เกือบแล้วเกือบครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว จะรั่วเอ้ยมาแล้ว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  อุ้ยมา150ว่ะเออได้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 226เฮ้ยมาแล้วมาจริง โอ้มาจริงมาจัง มาจังนิ่งๆโอ้540
คำเตือน คลิปนี้จะทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะ น้องๆ หนูๆ ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำและใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ คามุย ไปแล้ว
มาแล้วคุณผู้ชมนะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับว่า มาอยู่กับฟาโรห์ 2ของ พี่บังคนดีคนเดิมอีกเหมือนเดิมเช่นเคยนะไม่เคยจากไปไหนและไม่จากไปไหนเลย เฮ้ยกระตุกอะไรอ่ะ เอ้ย กระตุกเฉย โอ้มาละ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  โอ้โหกระตุกเฉยเมื่อกี้กระตุกเฉยจะรั่ว ชม เฮ้ยเฮ้ย เรามาในงบ เฮ้ยเมื่อกี้เป็นไรจอดับเฉย โอ้โหอ่ะมา ปรับกันมาอ่ะเอาใหม่ เรามาในงบ500เมื่อกี้ทุกคนนะขออภัยในความไม่สะดวกของทุกท่านด้วยนะครับผมนะเมื่อกี้นะ โอ้โหเกิดปัญหานิดหน่อยนะ มา เอาเรื่องจัดกับงบ500ของเรากับ สล็อตฟาโร2นะครับผมนะ ดูว่าจะไปได้เท่าไหร่นะครับผมนะ มีคนเรียกร้องฟาโร2มาก็จะทำสลับกันไปอุ้ยมา20ทำสลับกันไปนะครับผมนะไม่ได้ซีเรียสว่าจะทำอะไรยังไงโอ้ยโบนัสมาเฮ้ยโอ้โห แต่ก็ทำอยู่นะคุณผู้ชมนะ ทำอยู่นะไม่ใช่ไม่ทำนะทำ เอาไป ยังไง โอ้ย big win แตกเฮ้ย โอ้โห rate เดิม 1,300.75 นะ โอ้โหแตกเฉยจะรู้อ่ะ โอ้โหมาละ569ได้มา69โอเค ไปเพิ่มเป็น 7.5 ไปเลยคุณผู้ชม เลือกลองดู อุ้ยโบนัสมาโบนัสมา เฮ้ย โบนัสมาอีก เอ้ยมาว่ะมาจริงว่ะเฮ้ย 7.5 ว่ะ ลุ้นกันเอาสายกลางพี่ชอบสายกลาง สายกลางแล้วน้องสายกลางแล้วน้องมันนี้ไม่กลางเลยก่อนไปขวาดีกว่า18ว่ะเฮ้ย 18ว่ะมา18ฝน18หนาวโอ้โหโคตรเก่าเพลงอะไรวะนะ อย่าไปฟังกันนะ หยอกหยอกก็ฟังไปเถอะเพลงนะ อ่ะ10แล้วโอ้โหไม่มาว่ะ เฮ้ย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 มันทำไมมาเป็นแถบอย่างนั้นเมื่อกี้ ไหลมาเป็นแถบอย่างนั้นต้องมาแล้วเป้าวะโอ้โหไม่มา โอ้โห11โบนัสซ้อนหรือเปล่าไม่ซ้อนมาเฮ้ย ครั้งที่13ละ14แล้วเอ้ยจะบอกนะไม่ได้เหรอ ถามจริงโอ้โห17แล้วอีก2ครั้งสุดท้าย โอ้โหได้9มา18โอ้โหคิวมาปิดท้าย51นะ ตามสภาพช่างมันเถอะเอาไปต่อดีกว่า ตามสภาพ สภาพมาดี9 9 9โบนัสโบนัสโบนัสมาอีกไม่มา ไม่มาไม่มา ไม่มาไม่มาไม่มา ไม่มาไม่มาไม่มา ถามจริงๆเถอะถามจริงๆเถอะ ยังไงยังไงก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดีก็มาดีรู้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 แล้วรู้แล้วมาแล้วมาจริงมาจริงมาจังไม่ได้มาจริงๆไม่ได้มาเล่นๆเอาอะไรจะมาจริงหรือมาเล่นๆโอ้ย <laughs> โอ้พูดรู้ทั่วไปอะไรกับคูณ2นักหนาเนี่ยเมื่อกี้ก็คูณ2นี่ก็คูณ2อีกแล้ว บ้าตายรายวัน ถามจริงๆเถอะ ไป โอ้โห เลือดจะเชื่ออุ้ยแตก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 โอ้ยอุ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 ้ยขึ้นโอ้โห285แตกเฉยจะรั่ว เอ้ยเอาเรื่อง9โอ้โหมาว่ะ มาว่ะเฮ้ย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  ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ โอ้ ยังไงยังไง เอ้ยโบนัสโบนัส โอ้โหไม่มาว่ะ โอ้โหเอาอยู่เอาอยู่รอบนี้ที่เดี๋ยวโบนัสรอบนี้เอาอยู่375นะคุณผู้ชมนะ โอ้ super win นะ super win super win เลยแต่อยากได้ mega ว่ะ mega อยากได้ mega ได้ไหมขอ mega แบบแจ่มๆสักหน่อยได้ไหม เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปสัก50แล้วกันนะ คุณผู้ชมสัก50ไปแล้วกันไปกันต่อเลยมา ปึ๊บปึ๊บโอ้โหรัวจัดรัวจัดรัวจัดตังเนี่ยหายรัวจัด <laughs> ตังนี่หายรัวจัดเลยโอ้เครดิตนี่หายรัวจัดโอ้โหไม่มาเลยไม่มาเลยจะรั่วเอ้ยเฮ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 ้ยไม่มาจริงเหรอเฮ้ยโอ้ยมาแค่นี้ อะไรนี่ โอ้ยมาโอ้ โห เกือบแล้วเกือบแล้วนิดเดียวเกือบแล้วเกือบแล้วจริงๆคูณ3ไปไม่คูณ2ละคูณ2มาจะตีให้ตายเลย13 free spin นะ13 free spin มาลุ้นอีกอันนึงโบนัสแปลกมาเฮ้ย กลางดิ ไปดิโอ้โห5 free spin ว่ะเป็น18 spin นะ โอ้โหแต่อยากได้คูณ4กล่องซ้ายมือมากเลยอะ เสียดาย โอ้ยมาดิมาดิ มา60คูณไอ้ครั้งที่4ไป ปึ๊บคูณ3นะทุกคนนะคูณ3นะครั้งที่6โอ้ยไม่มาเลยเหรอครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้วจะรั่วเอ้ยมาแล้ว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  อุ้ยมา150ว่ะได้ ครั้งที่9ครั้งที่10ไปโอ้โหครั้งที่11ปึ๊บได้อยู่12ไปอุ้ยไหลเป็นแถบอะไรขนาดนั้น เฮ้ย แน่จริงก็ล่วงดิแน่จริงก็ล่วงมาดิ15ครั้งอุ้ยได้อยู่ได้อยู่226เฮ้ยมาแล้วมาจริง โอ้มาจริงมาจัง มาจังนิ่งๆโอ้โห540โอ้ยทีเด็ดเลย มาอีกแล้วเจมาอีกแล้ว โอ้โหเอาว่ะ เอาว่ะ mega win ไปดิโอ้โหเมื่อกี้ขอตอนนั้นขอ mega win มาได้จริงๆเว้ย ขึ้นพันแล้วว่ะ เท่าไหร่พันเท่าไหร่เมื่อกี้ไม่รู้5 6 7 8อุ้ย1,400 1,494ได้อยู่ทุกคนได้อยู่ โอ้โหได้จัดจัดเลยคุณผู้ชมนะโอ้โหโอเคโอเค ถือว่าใช้ได้นะ แตกจัดจัด โอเคคุณผู้ชมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับวันนี้มาพอแค่นี้แหละทุกคนนะพอได้กำไรโอเคได้ mega win ไปละจบๆเลยโอเค ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับผมแล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนรับชมคลิป ทุกวัน ได้นะ 5 โมงเย็นโอเคไปสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับนะแต่อะไรอย่าไปโลภมากนะทุกคนนะแค่นี้ก็พอแล้วโอเคไปทุกคนเจอกันพรุ่งนี้ นะครับผมสวัสดีครับ